You are listening to Sound of Changes Singhdam Podcast.
และก่อนที่เราจะไปสัมภาษณ์แบบเจาะลึกของแต่ละภาคนะคะ เรามาปูพื้นฐานกันสักนิดว่า ถ้าเราอยากเข้าคณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย รายละเอียดการสอบเข้าเป็นอย่างไรบ้าง มาเริ่มกันที่ภาคไทยกันดีกว่าค่ะ ภาคไทยจะเปิดรับทั้งหมด 2 รอบ นั่นก็คือรอบโควต้าซึ่งเป็นรอบที่ 2 และรอบ Admission นะคะ ซึ่งเป็นรอบที่ 3 รอบโควต้าก็จะมีอยู่ 3 โครงการ 1 เลยก็คือโครงการจุฬาชนบท ต่อมานะคะก็จะเป็นโครงการจุฬาชนบทปอเนาะค่ะ ซึ่งปอเนาะหมายถึงโรงเรียนเอกชนสอนศาสนาอิสลาม และโครงการสุดท้ายคือความสามารถพิเศษทางด้านกีฬา ซึ่งสามารถยื่นกีฬาได้หลายชนิดเลย และที่น่าสนใจเลยก็คือ สามารถยื่นกีฬา e-sport ได้ด้วย รอบต่อมานั่นก็คือรอบที่ 3 หรือว่ารอบ Admission นะคะ ก็จะรับรวมทั้งหมด 254 คน และต้องมีเกรดเฉลี่ยอย่างน้อย 2.5 ค่ะ แต่ว่าเกรดเฉลี่ยจะไม่ใช้ในการคิดคะแนนเข้านะคะ เพราะจะใช้คะแนน GAT 70% และ PAT 1 หรือว่า PAT 7 อีก 30% ค่ะ ยกเว้นภาควิชารัฐประศาสนศาสตร์นะคะ ที่ใช้คะแนน GAT 80% และใช้ PAT 1 หรือ PAT 7 อีก 20% ค่ะ ดังนั้นเพื่อนๆสามารถสอบเข้าโดยใช้ PAT 1 ความถนัดทางคณิตศาสตร์ได้ โดยไม่จำเป็นจะต้องสอบ PAT ความถนัดทางภาษาเข้ามาค่ะ ซึ่งกำหนดขั้นต่ำของ GAT และ PAT 1 หรือว่า PAT 7 นะคะ จะอยู่ที่ 25% และไม่ว่าจะยื่น PAT อะไรเข้ามาก็ตาม แต่ละภาควิชาจะรับรวมกันดังนี้ค่ะ ภาควิชาการปกครอง 61 คน ภาควิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ 66 คน ภาควิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา 61 คน และภาควิชารัฐประศาสนศาสตร์ 66 คนค่ะ ซึ่งพอสอบติดแล้วก็คือติดเลยยืนยันสิทธิ์เสร็จจบไม่มีการสัมภาษณ์ใดๆ ซึ่งข้อมูลในการรับสมัครของภาคไทยนั้น ทุกคนสามารถไปติดตามและศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.rural.chula.ac.th นะคะ และ admission.chula.ac.th ได้เลยค่ะ และในส่วนของภาคอินเตอร์นะคะ Politics and Global Study หรือที่เราเรียกกันว่า PGS นั้น ก็จะมีการรับสมัคร2รอบนั่นก็คือ Early Admission และรอบ Admission นั่นเองค่ะ รอบ Early Admission นะคะ ก็จะรับ track ละ 20 คน แล้ว track ของ PGS ก็จะมี2 track ค่ะ ขอแบ่งง่ายๆว่าเป็น track ที่ไปอังกฤษกับ track ที่ไปออสเตรเลียนะคะ เกณฑ์การรับสมัครของรอบนี้คือ GPAX ไม่น้อยกว่าเกรด 3 ใช้คะแนนการสอบภาษาอังกฤษ 20% SAT CUAT 50% และสัมภาษณ์อีก 30% คะแนนภาษาอังกฤษที่ทาง PGS รับ ประกอบด้วย IELTS TOEFL SAT หรือว่า CUET และรวมถึง GED ด้วยค่ะ และในการสอบสัมภาษณ์นั้นก็จะมีแบ่งเกณฑ์การให้คะแนนย่อยๆ ตามหัวข้อไป เช่น ทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ ทักษะการเป็นผู้นำ และความคิดสร้างสรรค์ หรือทักษะการวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาเป็นต้น และรอบต่อมาเลยคือ admission ซึ่งทุกอย่างเหมือนกับรอบ early admission ทุกอย่างเลย ต่างกันแค่จำนวนรับเท่านั้น ซึ่งในรอบนี้จะรับรวมทั้งหมด 45 คน track 1 ที่ไปอังกฤษรับ 25 คน และ track 2 ที่ไปออสเตรเลียนะคะ รับ 20 คน ซึ่งเพื่อนๆ คนไหนสนใจที่อยากจะศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมของภาค PGS ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ pgsjula.org ได้เลยค่ะ ปูพื้นฐานต่อมาเรื่องของค่าเทอมกันบ้าง ค่าเทอมสำหรับภาคไทยนะคะ ก็จะอยู่ที่เทอมละ 21,000 บาท ส่วนของภาค PGS ทั้ง2 track นะคะ ก็จะเริ่มต้นที่ 499,000 บาทค่ะ และแต่ละ track นะคะ ก็จะมีค่าเทอมเพิ่มเติมที่แตกต่างกันไปของแต่ละ track ด้วยค่ะ มาปูพื้นฐานกันอีกสักเล็กน้อย ซึ่งเรื่องสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะไปพบกับแขกรับเชิญเลยก็คือ เรื่องของภาพรวมหลักสูตรค่ะ หลักสูตรของภาคไทยนั้นเราต้องเรียน4รวมแล้วก็ 141 หน่วยกิตนะคะ หรือว่าเท่ากับ 47 วิชาเลยถึงจะสำเร็จการศึกษา และวิชาที่ต้องลงทะเบียนเรียนเลยก็คือ Gen Ed 4 ตัว X Eng 1 2 EAP 1 2 Gen Lang 2 ตัว และวิชาเลือกของคูลี่2 ตัวค่ะ รวมแล้วก็ 12 ตัว และจะมีวิชาบังคับคณะ 12 ตัว ได้แก่ วิชาพื้นฐานทั้ง 4 ภาค วิชาพื้นฐานด้านต่างๆ เช่นเรื่องกฎหมาย เรื่องการเมืองไทย และก็เรื่องทฤษฎีเกี่ยวกับการเมืองค่ะ และแต่ละภาควิชาก็จะมีวิชาบังคับ 12 ตัว ยกเว้นภาคปกครองที่มี 13 ตัว และถ้าไม่เลือกเรียนวิชาโทนะคะ จะเรียนวิชาเดี่ยวๆเลยก็จะต้องลง 8 ตัว ยกเว้นภาค IR นะคะ ที่จะต้องลง 9 ตัว ถ้าเรียนวิชาโทก็ต้องลงวิชาโท 6 ตัว และเลือกวิชาในภาคอีก 2 ตัวให้ครบค่ะ ส่วนของ IR ก็จะเป็นลงให้ 3 ตัวนะคะ นอกจากนี้ทุกคนจะต้องเลือกเรียนวิชาเสรีอีก 2 ตัว และแน่นอนว่าสามารถลงได้มากกว่านี้ค่ะ มาพูดถึงเรื่องวิชาบังคับกันบ้าง วิชาแรกเลยนะคะก็คือ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการเมืองและการปกครองนะคะ หรือว่า Intro Pol Gov นั่นเอง ซึ่งเป็นวิชาเกี่ยวกับขอบเขตและมุมมองในการศึกษารัฐศาสตร์ รัฐ และระบบราชการ การกำหนดนโยบายสาธารณะ ระบบการเมืองและกลไกการทำงานเป็นต้น วิชาต่อมาเลยก็คือความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสังคมวิทยาและมนุษยวิทยานะคะ หรือว่า Intro Soc Anth นั่นเอง ซึ่งเกี่ยวกับสังคมและวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ การเปลี่ยนแปลงของสังคมและวิธีการศึกษาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยา การจัดระเบียบทางสังคม โครงสร้างความสัมพันธ์ในสังคมเป็นต้นนะคะ ต่อมาเลยคือ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หรือว่า Intro IR นั่นเอง ก็คือเรียนเรื่องแนวคิดเชิงวิพากษ์ในการพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแสดงทางการเมืองในระบบระหว่างประเทศสมัยใหม่ค่ะ โครงสร้างความสัมพันธ์และกลไกที่กำกับและรองรับปฏิสัมพันธ์ระหว่าง actor ความสัมพันธ์ระหว่างรัฐ และตัวแสดงอื่นในระบบระหว่างประเทศค่ะ ต่อมาเลยคือ วิชาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับรัฐประศาสนศาสตร์นะคะ วิชานี้ก็จะเกี่ยวข้องกับขอบเขตและพัฒนาการของการศึกษาทางรัฐประศาสนศาสตร์ การบริหารงาน การบริหารบุคคลในระบบราชการไทย ข้าราชการและองค์กรที่กำกับดูแลการคลังของไทย ภาษีอากร การทำงบประมาณ เป็นต้นค่ะ ต่อมาเลยคือ ตรรกวิทยาและการค้นคว้าทางสังคมศาสตร์ หรือล็อกรีนั่นเอง ก็จะเกี่ยวกับตรรกวิทยาเบื้องต้น การวิพากษ์และใช้เหตุผล การอ้างอิง การสร้างประเด็นถกเถียง และการค้นคว้าเอกสาร และการเขียน paper ค่ะ สุดท้ายเลยก็คือ การวิจัยและสถิติเบื้องต้นทางสังคมศาสตร์ หรือ stat นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่าก็ต้องเกี่ยวกับการวิจัยเชิงปริมาณ สถิติเบื้องต้น การเก็บและจัดการข้อมูลเชิงปริมาณ การวิจัยเชิงคุณภาพ การสังเกตการแบบต่างๆ ชาติพันธุ์วรรณา แล้วก็จะมีการทำวิจัย 2 ชิ้นด้วยค่ะ พูดถึงภาคไทยกันไปแล้ว ก็มาถึงภาค PGS กันบ้าง อย่างที่ได้แอบเกริ่นไปบ้างเรื่องของ track ของภาค PGS นะคะสำหรับนิสิตภาค PGS นะคะ ก็จะต้องเลือก track การเรียนในต่างประเทศ โดยจะเป็นการเรียนร่วมระหว่าง 2 มหาวิทยาลัยเลยก็คือ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับ University of Essex และ University of Queensland นะคะ โดย Essex Track เนี่ยก็จะเรียนปี 1 ถึงปี 2 ที่ University of Essex สหราชอาณาจักรค่ะ และค่อยกลับมาเรียนปี 3 และปี 4 ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ส่วน Queensland Track นะคะ ก็จะเรียนปี 1 ที่จุฬาก่อน แล้วปี 2 ปี 4 ก็ค่อยไปเรียนที่ University of Queensland และกลับมาเรียนปี 4 ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ทั้ง2 track นะคะ ก็จะมีวิชาที่แตกต่างกันไป โดยนิสิตภาค PGS ก็จะได้รับปริญญา 2 ใบหลังจากจบการศึกษา คือ Bachelor Degree in Politics and Global Studies จากจุฬา และ Bachelor Degree in Social Science จาก University of Essex และ University of Queensland ค่ะ ซึ่ง University of Essex นะคะ ก็จะอยู่ใน Department of Government และ University of Queensland นะคะ ก็จะเลือกได้2 major เลยก็คือ 1. Development Major นะคะ กับ 2. Social and Public Policy Major ค่ะ